อ่ะโรคท็อปฮิตนอกจากปวดจี้มีปวดขาหนีบปวดหลังปวดก้นกบแล้วนะคะโรคท็อปฮิตอีกอย่างหนึ่งของคนไตรมาส 3นะโดยเฉพาะถ้าแบบน้ำหนักขึ้นเร็วๆหรือว่าตัวบวมๆนะคะก็คือข้อมืออักเสบนะเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากที่ตรงข้อมืออ่ะเขาจะมีผังผืดเส้นหนึ่งที่มันมีอยู่แล้วแหละ พาดอยู่ตรงข้อมือแล้วข้างใต้นั้นจะมีเส้นประสาทเส้นหนึ่งเขาเรียก median nerve เนาะมันจะลอดผ่านไอ้ช่องอุโมงค์เนี้ยซึ่งปกติมันก็เป็นช่องปกติอะโล่งๆอะนะคะ แต่พอเราท้องเนาะเราบวมทั้งตัวแหละเนื้อเยื่ออะไรมันก็จะสะสมน้ำมันก็จะบวมพอมันบวมมันเกิดอะไรขึ้นมันก็ไปรัดเส้นประสาทอันนั้นนะคะทำให้เส้นประสาทมันอักเสบนะคะอาการเนี่ยก็จะมีอาการปวดชานะล้าวไปตามตำแหน่งที่เส้นประสาทนั้นนะมันไปเลี้ยงก็คือจะเป็นชามานิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางครึ่งนึงนะคะก็จะมีอาการแบบนี้แล้วแบบเวลาเราชาทีเราต้องสะบัดข้อมืออย่างเงี้ยเราถึงจะดีขึ้นนะ วิธีแก้ง่ายๆนะคะ1งดการที่เราต้องงอข้อมือแบบนี้ก็คืออย่านอนเอามืออย่างนี้ไม่ได้นอนก่ายหน้าผากไม่ได้นะคะพยายามนอนแล้วก็เอาแขนออกข้างๆนะไม่พยายามแบบไม่ไปงอข้อมืออย่านอนทับข้อมืออันที่สองก็คือให้สามีทำงานบ้านนะคะเราอย่าไปกวาดไปล้างจานอะไรที่มันจะต้องงอข้อมือบ่อยๆอันที่สามคือยิ่งเล่นโทรศัพท์มือถือที่มันต้องงอข้อมือหรือว่าใช้เมาส์คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ให้หลีกเลี่ยงไปนะคะหรือถ้าบางคนเคยชินหลีกเลี่ยงไม่ได้แนะนำซื้อตัว เฝือกข้อมือที่มันจะใช้ดามอันนี้ช่วยได้นะคะก็จะมีขายตามร้านขายยานั่นแหละแล้วก็ยาแก้ปวดทานได้ไหมทานพาราได้ทายาได้ไม่แนะนำให้นวดนะคะแล้วก็ อีกวิธีหนึ่งที่หมอจะใช้เป็นประจำก็คือเอาน้ำอุ่นนะคะใส่กะละมังเนาะแล้วก็ตอนเช้ามันจะมีอาการเยอะช่วงเช้าเนอะเพราะมันจะบวมก็เอามือแช่ในน้ำอุ่นแล้วก็กำแบกำแบจนกว่ามันจะดีขึ้นนะสัก 10-15 นาทีทำแบบนี้เช้าเย็นนะคะมันก็จะพอบรรเทาได้อันนี้มันจะเป็นไปจนกว่าเราจะคลอดเนอะพอหลังคลอดประมาณสัก6 สัปดาห์เดือนครึ่งถึง2 เดือนอ่ะอาการก็จะเริ่มดีขึ้นบางคนอาจจะใช้เวลา6 เดือนเลยก็ได้นะคะถ้าเกิดว่า2 เดือนแล้วมันยังไม่ดีขึ้นแนะนำปรึกษาคุณหมอกระดูกหมอออโธนะคะเพื่อรักษาด้วยวิธีอื่นช่วยด้วยนะคะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลียขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย